สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ในคลิปนี้เรามาศึกษาเรียนรู้กันต่อนะครับ ซึ่งผมได้นำเอาแนวคำพิพากษาของศาลปกครองสูงสุด ในประเด็นของกรณีที่ญาติของผู้เสียหายนะครับ ซึ่งเป็นผู้ขับรถจักรยานยนต์เนี่ยแล้วปรากฏว่าถนนชำรุด ประสบอุบัติเหตุนะครับ และก็เสียชีวิตไป ได้ยื่นฟ้องเทศบาลให้ชดใช้ค่าเสียหายนะครับ แต่คุณผู้ชมทราบไหมครับว่า ศาลวินิจฉัยเนี่ย การชดใช้ค่าเสียหายให้เทศบาลชดใช้เนี่ยไม่เต็มจำนวนนะครับ สาเหตุหลักๆอย่างหนึ่งก็คือมาจากการที่ผู้ประสบอุบัติเหตุเนี่ย เสียชีวิตเนื่องจากว่าไม่ได้สวมหมวกนิรภัย ถือว่าเป็นความประมาทร่วมของผู้เสียชีวิตด้วยนะครับ จึงได้การชดเชยหรือการชดใช้จากเทศบาลเนี่ยไม่เต็มจำนวน เราลองมาดูในรายละเอียดกันนะครับ ก็คือกรณีนี้เนี่ย กรณี ศึกษาเนี่ยนะครับ ก็คือว่าผู้เสียหายเนี่ย ที่ ศาลได้ตรวจ วินิจฉัยแล้วเนี่ยนะครับ ตามหลักฐานในใบมรณบัตรเนี่ยได้ระบุสาเหตุการตายว่าสมองบวม และก็มีเลือดออกใต้เยื่อหุ้มสมองนะครับ จึงเห็นได้ว่า ผู้ตายเนี่ย ไม่น่าจะสวมใส่หมวกนิรภัยนะครับ เพราะในใบมรณบัตรว่าระบุว่าสมองบวมมีเลือดออกใต้เยื่อหุ้มสมองนะครับ แล้วก็ไม่ได้สวมหมวกนิรภัย ดังนั้นเนี่ยความตายจึงเป็นผลมาจากความประมาทของผู้ตายด้วยนะครับ รวมอยู่ด้วยตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 438 มาตรา 442 และมาตรา 223 แต่เมื่อพิจารณาความเสียหายที่เกิดขึ้น ซึ่งมีผลกระทบต่อ จากการละเลยหน้าที่ของ เทศบาล ก็คือเทศบาลเนี่ยเขามีการ ถนนเนี่ยชำรุดนะครับ แล้วก็มีการติดป้ายแจ้งเตือนที่ ไม่ พอสมควรนะครับทำให้การ ที่ผู้ฟ้องญาติของผู้ฟ้องคดีนะครับ ญาติของผู้เสียหายเนี่ยที่ขับรถมาแล้วประสบอุบัติเหตุเนี่ย เนื่องจากว่าเทศบาลเนี่ยมีการแจ้งเตือนหรือการป้องกันไม่เพียงพอนะครับ สาเหตุหนึ่งเนี่ยก็มาจากเทศบาลด้วยศาลจึงพิพากษาให้เทศบาลเนี่ยชดใช้ค่าสินไหมทดแทน เป็นเงินเป็นร้อยละ 80 ของความเสียหายที่เกิดขึ้น โดยศาลเนี่ยให้หักส่วนแห่งความประมาทของผู้เสียชีวิตออกร้อยละ 20 นะครับ พร้อมดอกเบี้ยร้อยละ 7.5 ต่อปี นับแต่วันกระทำละเมิดก็คือหมายความว่า ความเสียหายที่เกิดขึ้น 100เนี่ย เทศบาลจะชดใช้ 80 นะครับ 80% ส่วนอีก 20% ก็คือเป็นการหักเอาส่วนที่ผู้เสียชีวิต ถือว่าประมาทนะครับ เพราะว่าไม่ได้สวมหมวกนิรภัยออกไปนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นกรณีศึกษานะครับ เป็นคำพิพากษาศาลปกครองสูงสุดที่อ 740/2555 ซึ่งคุณผู้ชมสามารถที่จะสืบค้นข้อมูลเนี่ยมาอ่านรายละเอียดมาศึกษาเพิ่มเติมได้นะครับ